สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยถึงประเด็นการแจกคูปองช่วงนี้นะ คือเราเนี่ยเลื่อนไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งใน Facebook นะคะ เนี่ยเขาตั้งว่าทำไมเดี๋ยวนี้แจกบ่อยจัง น่าสงสัยนะ พร้อมกับรูปแบบนี้นะคะ คือเราคิดว่ามันควรเป็นแบบว่าหัวข้อ topic ละที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนาะว่ามันเป็นอะไรยังไงในทิศทางไหนนะคะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะคือช่วงนี้คือ RoV นะคะ แจกคูปองแบบเยอะจริงๆนะ ส่วนตัวเรามองว่าเป็นการเข้ามาของ MLBB นะคะ เพราะว่าแบบกระตุ้นอะทุกคน พอมันไม่มีคู่แข่งมันก็แบบชิลๆใช่ปะพอมันมีคู่แข่งมันก็แบบแข่งกันอะดึงคนกลับมาเล่นเกมนู้นเกมนี้อะไรประมาณนี้นะ ในมุมมองที่เราเนี่ยคิดว่า แต่คนที่ได้เปรียบที่สุดคือใครก็คือผู้เล่นนั่นเองนะทุกคน
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
ผู้เล่นอย่างเราๆก็คือคูปองฟรีเพชรฟรีใน Mobile Legends ช่ำๆเดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์นะคะ ซึ่งคอมเมนต์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีสาระนะทุกคนเดี๋ยวเราจะอ่าน top เมนต์นะเติมจน VIP 10 ไม่เคยได้อะไรจากเกมนี้ฟรีๆเลยเหมาตลอด โค้ดก็ไม่เคยทันสุ่มกล่องก็ได้แต่อะไรก็ไม่รู้นี่ ก็เติมอยู่แล้วจะแจกทำไมอันนี้มีสาระนะทุกคน คอมเมนต์นี้บอกนะคะว่าจากประสบการณ์หลายๆเกมถ้าแจกแบบผิดปกตินะคะ ก็คือ 1 เกมกำลังจะปิดอันนี้คือ RoV เนี่ยน่าจะยังไม่ปิดเร็วๆนี้แน่ๆนะคะทุกคนแล้วมาดูข้อที่2นะคะ จะเป็นการตลาดที่พยายามนะคะ ดึงคนกลับมาแบบสุดโต่งส่วนตัวมองว่าข้อที่2เนาะเพราะว่าแผนการ collab เนี่ยยังมีมาเรื่อยๆเนาะก็จะไม่ปิดง่ายๆ แต่จะเป็นการทุ่มแจกเยอะๆ เปิดของ rare เยอะๆนะคะ มันเหมือนดาบสองคมนะคะ ก็คือ วันหลังคุณแจกน้อยก็ไม่ได้อะ แล้วก็คนที่รักเกมเนี่ยเติมเยอะคือน้อยแน่นอนนะคะ ก็คือคนเติมเยอะๆอย่างเราก็หน่อยหน่อยนะ แต่ก็โอเคนะทุกคนอยากให้แบบคนอื่นๆที่ไม่มีเนี่ยก็ได้ของฟรีกันไปบ้าง ก็แล้วแต่แบบมุมมองเนาะ ไม่มีทางคิดนะคะ คิดเยอะคิดน้อยแต่คิดแน่นอน คนจะเริ่มนะคะนี่ เติมเงินซื้อของน้อยลงเพราะติดนิสัยซื้อไปเดี๋ยวก็แจกเดี๋ยวก็ลดราคานะคะ ก็คือข้อดีเนี่ยมันก็มีอยู่นะ ก็คือจะเป็นการดึงคนใหม่แล้วก็คนเก่ากลับมาเล่นได้ เราคิดว่าส่วนตัวนะ การแจกของแจกอะไรเงี้ย ของตั้งแต่ของกิจง่าย แจกคูปอง แจก skin แจกฮีโร่ฟรีเนี่ย มันคือเขาคิดมาแล้วแหละ มันน่าจะเป็นแบบแผนการตลาดอะทุกคน มันไม่มีแบบแจกสุ่มสี่สุ่มห้าน่าจะเป็นแบบแผนการตลาดแน่ๆนะทุกคนอะ แจกบ่อยก็ผิด ไม่แจกก็ผิด พวกมึงจะเอายังไงให้ถูกใจยังไงวะ MLBB ไม่เห็นจะแจกเหี้ยอะไรเลยอะ มาตีก้นแค่เรื่อง <laughs> เอาโอเค อันนี้ไม่น่าจะคำหยาบ อยู่ตั้งนานไม่รัก ดันมารักตอนจะไป ก็คือเดี๋ยวเนี้ยคนมันก็แบบแห่กันย้ายเกมอะไรอย่างงี้เยอะแหละ เขาก็เลยแบบอยากดึงคนนะคะ <laughs> อันนี้บอกซื้อเสียง แจกแต่เกมกระตุกขัดแย้งนะ แจกเพื่อรั้งผู้เล่นนะคะ แล้วก็และดึงผู้เล่นเก่ากลับมา แต่พอกลับมา เล่นเจอเกมกระตุกทั้งทีเน็ตเขียวปกติแต่นี่เหี้ยจะ หมดอารมณ์นะคะ เล่นเขาจะย้ายค่ายเพราะเกมห่วยนี่แหละ แจกแบบจำกัดโค้ด จริงๆนะ เราเนี่ยใส่ไม่ทันสักโค้ดเลยนะทุกคน ก็คือจะใส่บอกโค้ดเต็ม โค้ดหมด โค้ดใส่ไม่ได้ <laughs> แต่เขาแจกเยอะนะ จริงๆ แต่ต้องไปแบบว่าดูไลฟ์สตรีมเมอร์นะคะ ถึงจะได้โค้ดมา แจกปองไม่ได้แปลว่าคุณภาพเกมจะดีขึ้น ประมาณนี้ 100 ล้านเป็นเหตุ อันนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์ในส่วนหนึ่งนะคะ ทุกคนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับช่วงนี้เนี่ยที่ RoV นะคะ แจก คูปอง แจก skin แจกฮีโร่ อย่างนี้คือดีไหมอะ เราขอสรุปเลยละกันส่วนตัวนะ มองว่าดีนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์แก่ผู้บริโภค แล้วก็คือผู้เล่นอย่างเราๆนี่แหละ ผู้บริโภคนะคะ มันก็จะรับเบิ่มๆทั้ง2เกมนะคะ ก็คือจะมีเกม Mobile กับ RoV นะคะ คือรับกันจุกๆกันไปเลยแบบสายฟรีเนี่ยชอบ แต่อย่างอื่นเนี่ยคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาบอกเราด้วยนะทุกคน โอเค คลิปนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ